วิธีปอกทุเรียน
ของกูแล้วปอกใดก็ได้ เรื่องของกูจะปอกอย่างเรื่องของกู
ให้จะได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กิน คนบูฮูดอกความง่ายๆ
เฮ้ย
เละ ใช้ปากครั้งแรกก็รู้เรื่องแล้ว
แล้วก็พอแล้ว พี่บัวนั่งดูแล้วตอนนี้ เฮ้ยทำไมมืออาชีพอ่ะ พี่แฟนไม่เอาถุงมือเลยบอก
ไม่
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นช่างตัดผมเนี่ย
เพราะมันถนัดเรื่องกรรไกรเรื่องมีดนี่เอง
เนี่ยไม่ใช่ช่างขายทุเรียนเหรอเนี่ย
สมัยก่อนเคยขายตัว
เมียเป็นเจ้าของทุเรียนหรือเปล่า
ทำไมรู้
เฮ้ย
เฮ้ยในทุเรียนนี่เหมือนคนท้องเลยเนาะ
คิดไปต่างๆนานา แต่เอง
เนื้อ
มาดูเลยบ่าดูดิ มาดูเร็ว
เดี๋ยวชี้เขาจะทำให้ดูนี่
นี
แม่อันนี้ก็ทำได้ก็แน่
่ นี่อุ้ยเก่ง
โอ้โหโคตรเก่ง
พี่บัวทำยังไงนะเมื่อกี้
อย่าไปแกะตามร่องตามมันดิ
พี่บัวพูดว่าอะไรนะ ทำยังไงกันนะตัว
ทุเรียนกูทำอะไรก็ได้ ซื้อมาแล้วตัว เรื่องกู อะไรกิน
เออ
โอ้โหไม่ใช่กู
กูสาหลบทางนี้
ถ่ายเจอนะเมื่อกี้ช็อตจังหวะเมื่อกี้เจอนะ
กูสาหลบทางนี้
โอ้ นี่เว้ย
พี่บอกว่าได้หลายเลือดแล้วได้หลายแผลแล้ว
นึกว่าจะเนี่ย มันหลายแผลแล้วเลือดสูตรแล้วเนี่ย
หลายแผลแล้วนะ
หลายแผลแล้วไอ้ลูกเดียวไอ้ทุเรียนลูกเนี้ย
นี่บอกพี่แฟน สวยเลย
นี่เห็นไหม่
นี อุ้ย อยู่ใส่เลย
ไปนี่ฮะ
มีตัวน้อย มีตัวน้อยปาดมันก็ได้
มีด้วยอันนั้น
ลองชิมเลย
นี่
ใช่
อันดับแรก
เอาไง
มีตัวน้อย
โอ้โหตัวน้อยมีด้วย
ตัวน้อยกินไม่ได้
มืออาชีพเว้ย
มีตัวน้อยกินไม่ได้
นี่น้อย
นิดเดียว มีตัวน้อยนิดเดียว แค่นี้
เอาตังไปให้แบงค์คนงานกินหน่อย
มีประสบการณ์บอก
บอ
กูถนัดอย่างนี้
พี่บัว
เล็ก
อุตส่าห์จะช่วยเนาะ
ช่วยมันเละ
ง่ายขึ้น
ช่วยมันเล็กอ่ะ
นี่ดูมืออาชีพนี่อ่ะหนึ่งสอง้
เนี่ยโอ ย
อุ้ย
ตัวชนำ
เจเรามีคนปอกทุเรียนแล้ว
นั่น
ขายทุเรียนเถอะ
ไป
ยังไม่รู้จะก่อนฉันขายทุเรียนโอ้
โอ้
แฟร์ไปรอบนี้แหละ
ยับแล้ว
โห
เขาเมียคนไหน
เราไปเหมาสวนเลยไหม
ฮะ
เขาเมียคนไหนล่ะ
เออ
หมดแล้ว
ขายทุเรียนกับเมียคนไหน
นั่นแหละ
เอามีคนอย่าแพ้เลย
ยับแล้ว
หนูอนุญาตเลยนะถ้ามีเมียอีกคนเป็นเจ้าของทุเรียนนะหนูอนุญาตเลย
อนุญาตด้วย
ใช่
กูไปด้วยแฟ
รวยไปด้วยนะ
กูไม่อนุญาต
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
นี่ยังสวยเลยอ่ะ
สะดุใจอยู่
หมดแล้วใช่ไหมอ้อน
หมดแล้ว